ตัวเล็กมาเปล่า โอ้ยร้อน ไม่ได้ถอดไม่ไหวอะมันร้อนเกิน
แต่งหน้าแล้วอ่ะ มีวิธีอะไรไหม สวัสดีครับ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 
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ว้าว
สวัสดีค่ะ
ได้แบบได้
เอาอะไรมา
ดูนะกล้องหลบคนนะ ก็คือทุกอย่างไม่เห็นหน้าก็คืออย่างนั้นแหละ
ใกล้ไปอยู่ตรงนู้นมั้งคง เปลี่ยนเลนส์ไม่ทัน
อันนี้ มันไม่ต้องเปลี่ยนเลนส์
เปลี่ยนเลนไม่ทัน แต่ผม
ขออภัยในความแน่
หน้าโมโห ไม่หลบคนนะ ไม่หลบ